สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ดูเวลา
เอามาหาแม่ แม่บ่ได้หลับเลย
ตี 3 58 นาทีนะคะ
เดียวนะคะ ตี 3 ตี 4 แล้วจะว่า
เบิ่งสองยายเตรียมติดเครื่องแล้วเด้อ ยามนอนก็คุยโตกเบ็ดกันเบิดคืน <laughs> อ่ะ แล้วลูกสาว ตอนนี้เตรียมสองยายติดเครื่องแล้วลูกสาวสิได้นอนที่ทีเนี้ยเขาเคี้ยวหมากแล้ว โอ้โห เจ้าเวียกเจ้างานเจ้าเอ้ย เตรียมตัวแล้ว
คิดว่าแต่เขาเฮ็ดหน่อไม้ให้ยายเอ้ย มานั่งเฮ็ดหน่อไม้อยู่ ไปเปิดเบิ่งถุงหน่อไม้ หน่อไม้ค่อยนะ ก็เห็นเขาท่วมก็คิดว่าแต่เขาเฮ็ดกิน ไปเบิ่งแหละ อยู่ในถุงบ่เบิดสามหน่อนะ
โอ้ย จึงเจ้าฮู้เวียกเจ้าฮู้งาน ลุกขึ้นมาสตาร์ทเครื่องแล้วปากยังบ่ทันล้าง เคี้ยวหมากแล้วเจ้าเอ้ย แล้วค่อยสิได้นอนบ่เนี่ย
เคี้ยวหมากก็ตายไป
เออ
คันฮู้เมียแล้วก็นอนบ่หลับดอก
เฒ่าเนาะ ไปอยู่นำไผบ่ได้ แม่ก็ว่ากัน
ไปอยู่บ่ได้ดอก
อยู่บ่ได้
อันละจังใด อันเมื่อเว้นก็คุยกันเบิดมื้อ นอนหลับก็คุยเบิดมื้อ ไอ้แม่ก็ว่าเรายายละเมอพะนะ อันเฮานอนเฝ้าอยู่ตาลิบลี่คุยกันเสย เฮาเว้านำนำเฮาเสยนะ <laughs> ปานนั้นว่าเพิ่นนอนหลับ เบิ่งหน้านี่ <laughs> โอ้ย คักหลายนะ ดูนะคะ โอ้โห เจ้าเวียกเจ้างานเตรียมลุกแล้วเด้อ เตรียมลงไฮ่ลงท่งแล้วเด้อ
มันคงปกติบ่รู้ว่ามันเป็นหยัง แต่ก็ดีใจเหลือ ชื่นใจหรือปลื้มใจก็บ่รู้
เย็นเด้ บอกบกไปให้ผมแก้ง่วงที ค่อยได้หน่อไม้ส่งสามหน่อแล้วค่อยเอาบ่ไหว
สภาพทางนี้จะรอดไหมหนอ
อันนี้ปุ๊บกะ
เอาไปลูกเดียว
เอาไปลูกเดียว ทีแรกว่าจะเอาสองลูก โห แต่ไปบ่ไหวนะแต่
ก็พอดีผมมาลั่นลูก
แต่ว่าแต่ก่อน เว้าเรื่องหยังวะที เว้าเรื่องไปตกเบ็ด แล้วมือ
อ่ะ เดี๋ยวกินอันหยังคะนะ
กินมาก
อันนี้ ไอ้ในบักคา
อันยาชูกำลังเตีย
อ้าว ในบักคาลูกคำบ่ใส่นี่มันฟาดแล้วก็มันก็บ่มัน
เป็นไดดูนะคะ รุ่นนี้ต้องโดบก่อนนะคะ ขี้ยาขี้ฟันก็บ่ต้องล้างนะคะ สิฟ้าวไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดปลา ออกไฮ่ออกท่ง
คันตื่นแล้วก็นอนบ่หลับแล้ว มีงานต่อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนแจ้งนั่นนะเฮ้ย
อีฟ้าวใดมีนาหลายปานนั้นบ่
บ่ฟ้าวเลย คันเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ไปจกเบ็ดเลย
นะ
บ่าย 2 ก็ไป เครื่องมือก็ไป โอ้ เบื่อ ไปเฮ็ดงาน
เนี่ย อ้างกันไป เว้าโกงๆ เว้าโกงๆ
เว้าคือโกง เว้าโกงๆ ก็เว้าคือโกง
โอ้ เบิ่งสีหมากว่า <laughs> สีคักสีแน่ อันนี้ละมันก็เมาตรงนี้ละ ยาบ่ ยาสีหมากบ่ มีหยังแด่ เอาเคียงหมากเจ้าน่ะ มีทั้งยา มีทั้งใบปูน มีทั้ง
มีปูน มีพลู สีเขียด หมาก
บักข่า
มาบักข่า
ครบเลยเด้
แล้วก็คือเพิ่มคือปาก
ข้าวก็บ่ให้อด หมากก็ให้อดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ เกิดร้อยเทื่อ
หมากอะเดี๋ยวนี้
มาเหลืองเงือกคือเข้ามา เดี๋ยวนี้ทำว่าไม่ทำก็คือลงเกลือไปเอาเลย เดี๋ยวแม่จะไปโทรให้ ก็ว่าถือเครื่องไปต้องขึ้นมา เพราะมันขึ้นมา
เขาบอกว่าเดือนไหนเขาให้ไปเอามา
ก็ยังสิงหา โอ้ เบอร์โทรกูก็เหรอ เบิ่งก็ นะ หนูมากก็ต้องมีเบอร์โทร แล้วก็บอกไปแบบก็
เออ โอ้
ก็เหลือ อันหมากแม่เขาขึ้นกระแบงกัน ผักแห้งก็แบง เบิดจากหมากแม่ก็ไปซื้อเป็นไง แพง
ไปซื้อมาว่า คือทำ
อะไรลูกบ่มีตังค์เลยก็บ่ได้กินแล้วว่าหมากปีเนี้ย
ทำบ่นะ แม่มือตัง
เออ เอาให้ไปเสียบข้าวติ อ่ะ คุยกันไปเด้อ ให้นะไปเสียบข้าวก่อนเด้อ
ตั้งไว้ก็เกลือ
ตั้งหยัง อ่ะ คุยกันไปสองยายอ่ะ ผู้ขยันอ่ะ ตี 3 กว่า อันค่อยอีรอดบ่รอดเบิ่งกันเด้อ ยังบ่ได้นอนเด้อ ทางนี้
เกา เกาคือเบิ่ง
ทางนี้ยังบ่ได้มองมาเบิ่งหน้าเด้อ
เบิ่งเด้อ อันดู
น่ะ
ดูมือลมหายใจ ดูมือคือมาก็เว้าไปของมาไป
เอ้ย
ของคนอันที่เก่าตัวบ่อยากเข้ามานอนก็ต้องนอนกันดึก
บ่หลับบ่นอน อันบ่หลับบ่นอน
รู้ก็เขาบอกว่าก็ต้องมา ไม่รู้
เอา อันเอ๊ะเขาบ่อยากให้รวมตัวกันอย่างหนึ่งสิว่าติ
ไม่รู้ก็เขาบอกว่าก็เขาอ่ะเขาอยู่ว่ากับยาย
โอ้
บ่เว้า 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 มึงก็บอกว่า
บ่แม่นดอก สองแผนปรึกษา บ่อยู่เป็นที่เป็นทางจากเที่ย เขาก็เลยบ่อยากให้รวมตัว
บ่ได้ขึ้นใช้งานกัน ข้าให้ขึ้นมา ก็บอกว่า ให้เจ้าไปบ้านนะ เจ้าไก่ตั้งใจเฮ็ดของเด้อ
ข้าวหลายแต่ไง ข้าวเต็มหม้อเลย
เหรอ
เข้ามา
กินข้าว ข้าวคนนี่เหรอ บ้างข้าว เนี่ยมากินแล้วก็กลับกัน
อุ่นกินกันเถอะก่อน
เอาแล้วข้าวใส่บาตรเด้
โอ้
ได้
ข้าวใส่บาตรเก่าอ้อก็
หุงไหม
หุงกับเครื่องแก้ว เอาหม้อก็อุ่นกินนะ โอ้ ข้าวแพงกันก็ โอ้
โอ้ ข้าว
ข้าวแพงที่ไหน ข้าวแพง
ข้าวแพง
ข้าวสวยแล้วขาวเยอะแล้ว
อ๋อ ก็สวยยังไง ถัง 540 60 อ่ะ คือก็ ชอบใจ
แล้วเราก็เดินหัวทิ่มอยู่นี่อะเด้อ บ่หลับบ่นอนเลยเนี่ย เมาเด้อนั่งเด้อเบิดมื้ออีกแล้ววะ ถ้าเมาซื่อๆ บ่ใหญ่ ถ้ามันบ่ท้องอืดขึ้นมาอีกอะ
นี่ล่ะมันจุกขึ้นเบื้องใต้นะ
หุงข้าวหลายโพด วงเหล้าเพิ่นบ่กินข้าว เพิ่นกินแต่กับ
โอ้ ขึ้นมาก็เริ่มหมอก็ย่านลูกเมื่อยหือ แม่ตักข้าวแล้วก็ล้างใส่ไว้ ฟ้าวมาลูกค้ามาเข้าก่อน ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย อันโยนถุงเลย มันก็มาคือลุงในถุงกู
กูขึ้นปุ๊บก็เอา
กับ
เอาบ่ออก เอาห้อย เอามากออก บัดทีนี้ก็อาบ เข้าห้องน้ำอาบเลย ฟ้าวมาห่อผ้าห่ม
คนสุดท้ายมาเห็นกองผ้าห่ม ลูกสาวเพื่อนใจว่า นอนนี่มึงนี่ เอาก็สมควรแล้ว ลูกเอ๋ย กูก็กูไม่ออก กูไม่กล้าผ่าออก กูไม่ กูก็นอนบ้านนะ ก็บ้านมาก็ไงลูก ก็บอกเหมือนกัน
โอ้ย บ้านไกลยังบ่ฮอดบ้านเฮียเด้อ
บ้านย่าตั้งแต่
นอน
50 กิโล
เออ อยู่บ้านอยู่ไกลยังบ่ฮอดบ้านเฮีย นอนค้างอยู่บ้านแม่ก่อน แล้วก็ไปต่อบ้านเจ้าของเด้อ
แล้วหุงเกลือมันก็ค่อยง่ายๆ อ่ะ
เออ
เออ เขาก็สบายกูอ่ะ มาก็ให้ของแม่หุงกินเนาะ โอ้ พวกเราก็
สูตรข้าวเจ้า ถ้าข้าวแข็ง ใส่ข้าวเหนียวผสมจักหน่อย อยู่หุ่นติด หุงข้าวเจ้าใส่ข้าวเหนียวแซ่บ
ข้าวเจ้าบ่ โอ้
เออ ติด เออ เพราะว่าบางเทื่อมีครั้งหนึ่ง
ข้าวไฮผสม ข้าวไฮแล้วหุงข้าวสารผสมข้าวเหนียว
แต่ใส่หลาย ผสม
มาขอแท้ ขอข้าวสารข้าวเจ้าเยอะ
เอาติดเด้อ ติด บ่ใส่ข้าวเหนียวบ่แซ่บวะ
ติดเนาะ ของมันหวาน เออ มันบ่หวาน
อันเมื่อวานข้าวเหนียวบ้านเบิดก่อนมา ยังไปซื้อข้าวเหนียวมาผสมมาให้ผัวเนาะ
แล้วหุงกินเป็นบ่ลูกปลามันนะ ถ้ามาบัตรประชาชนก็เอามันไม่ช่วยมันก็เราก็ลงก็เอาห้างเอาไอ้
จริงๆ อยู่ใกล้ๆ ร้านค้า
เจ้าเขาเห็นเก่าจำได้บ่ พอเขา
อันนี้ข้าวอ่อนข้าวแข็ง
กาถึงจำได้
ข้าวน้อยอย่างซี่อีกาได้ที่นี่
งานงานมาบอก
เพราะข้าวมันน้อยเดียวนึง พอบ่ เอาข้าวน้อย
งามงามบ่ใส่เลย
เอาก็มาให้เบิ่งข้าวก่อน ว่าน้อยเดียวพอ
อ้าว ข้าวมันเยอะ เอาห้างคอยแล้วตักใส่กระบะกูว่า เมื่อว่าตักกระบะแล้วของก็เอาห้างดอง กับข้าวครอบห้างแล้วว่ากุ้งเชียงมาคือว่าอันน้อย อัน มาตี 5 กว่า ตี 6 ตี 5 ครึ่งก็เลยเอากรรไกรมาด้วย บนงานกลางอะ
โอ้
อันนั้นยังคำมากนะ
ว่ากันก่อนว่า เออ ว่าคุณพ่อมา
ตี 4 กว่าละ เดี๋ยวหาปลั๊กไฟก่อนเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้ใส่บาตร อ่ะ อย่าญาดกัน อย่าญาดกัน
อ่ะ ไปเถอะ เนี่ย ฝาขาวนะคะ อันนี้คือเสื้อสีเหลือง มาก็ไป น้ำพอเบิกดูแบบ โอ้ ตาอยู่ก็มา
อ้าว ยามหันละตาดีนะ
บ่ เอามือเราไปกิน
มันบ่ อ้าว บ่แม่นดอก บ่แม่นดอกว่าเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วสายตากลับบ่
ก็ตาข้างหนึ่งอะ ก็ลงตาก่อนอะ ข้างนึงมันก็
เอาแต่ไปลอกกระจกแล้วหือมาคาโรคโควิด บัดทีนี้ห้างกาก็ลอกตา
อ้าว เออเนาะ ลืมไปว่าโรคตามา
แล้ว
เออ รักษาดี
ตาเดียวแล้วหือตานึงบ่แล้วมันก็ดึงดึงบ่
เออ เออเนาะ
มันก็ดึงดึงดึงอะ เออ จะงอนนะ คอยพี่
<laughs>
เออ ลากอาหารไปงานเยอะบ่เรื่องเรา ดูก็พอจะไปแทรกเรื่องให้เบิ่ง ถามหา
ยังถามหาอยู่
เอาถามหาเนาะ อันน้องใครปะใหญ่ ว่าเราเนาะ เขาก็ว่าน้องใครใหญ่ เอาไปตกเบิกเถิง เถิงเข้าของเข้าประตู ลูกเอางงๆ มันได้กับ ไอ้ตู ไปส่งได้ ส่งได้ชื่อ อย่างต้น เจ้า โอ้ แล้วก็ไปลูกไหม เออเนาะ ก็เบิ่งมาเบิ่งเฮา
บ้านใดถ้ามีเฒ่าสองคนก็สิลำบากสังสีแล้วว่ายายเอ้ย <laughs> อย่าให้สองเฒ่าอยู่นำกันเด้อ บ้านใดมีเฒ่าสองคน ถ้าเจอแบบนี้ มาเล่าให้ฟังแหน่เด้อ
เออ จังได๋ลูกเอ้ย มาก็มาคุยกันก็ ก็มาก็กลับเป็นได้มาต้องเอิ้นมานะ ว่า ถ้าบ่เป็นแกก็บ่มา
เอามาอยู่นำกันนั่นเนาะ จะได้ต้องเบิ่งง่าย
เอาถามนะ บอกมา ว่าแม่บอกว่าเป็น บอกมา
บอกออกมา คันเจ้าบ่มีผัวมันก็มาลูก ก็คือบ่คือไงลูกบอกว่า
เออ มาอยู่นำกันมันจะได้บ่ต้องง่าย บ่ต้องอันเอี้ยแกได้เบิ่งง่าย
อ้าว
ครับพ่อเยอะ
เอา บ้านอยู่กันบ่พอว่า
เดี๋ยวกูก็มางอนกับมึงงานวะ
พ่อใหญ่ก็ยังอยู่เนาะ
สิมาหรือบ่มา ฮะ สิมาหรือบ่มา อ้าว เว้า
บังคับอีกก็ติ
เว้าคำเดียวว่ะ
อ้าว ความโลไงลูก เออ ความโล ถ้าว่ามาบ่มา ก็ว่าบ่มา คันเขาว่ามาแล้วบ่มา แล้วก็ฟังเสียงมากันเข้าก๊อกก๊อกก๊อกมาก็เราก็เคย
เห็นตาเดียว ตาลอกเขาใส่เลนส์ให้นะ 8,000 นะ ข้างนึงบ่เห็นหรอก
แล้วเมื่อใดอีไปลอก ได้ไปลอกอีกข้างนึงนะ
โอ้ย บ่ได้ลอก เพราะว่าบ่คือ
เออเนาะ ช่วงติดช่วงนี้พอดี
มันดวงตาเลยมันก็
เนี่ย คันปึกตาที่ลอกก็นะ แม่ก็เบิ่งตัวเดียว ว่า
เอา ค่อย ค่อย อันตาใดเห็นนะ ตาดีหรือว่าตาลอก
เอาตาลอกก็ตาเห็น
เนี่ย อันนี้ตาแจ้งเลย เบิ่งข้างเดียว
เพราะว่าตา เอาเขาใส่เลนส์นำติรุ่นนี้ อันค่อยนี่ตาบ่มีเลนส์รุ่นลอก
8,000 พอ 8,000 เลย
อ๋อ ใส่เลนส์นำ
สองตาก็
อ้าว สองยายก็ลอกตาเด้อ ลูกสาวเบิ่งหน้าเด้อ ลูกสาวก็ลอกตาสองตา ค่อยก็ลอกหมดแล้วเด้อ แต่ลอกเมืองนอกนะ
แล้วก็เอื้อมันแดงขึ้นก็
มันสินะ เพราะว่าเฮาบ่มีเยื่อตา บ่ได้ใส่เลนส์เด้ ก็แค่เฮาบ่มีเยื่อตาแห้ง ก็เพราะว่าอดหลับหรือว่าลมเป่า เดี๋ยวนี้ใส่แว่นเดิน
แม่ข้าบ่เคยยา
ถ้าบ่ใส่แว่น ถ้าบ่ใส่แว่นเดินก็ลมเป่าหน่อยนี่ก็ลายพวงๆ แล้ว เออ ติดแว่นนี่
มันบ่มีน้ำตาเลี้ยง
บ่มีน้ำตา
คนก็บอก
เบิ่งก็เบิ่งครึ่งเบิ่งข้างเดียวเนาะ
โอ้ ลอกตั้งแต่ 36 ก่อนท้องนะ ค่อยลอกตั้งแต่ก่อนน้องไอ้พู้นนะ
มา 10 ปี ก่อนหั่นคือว่า 3 ปี 3 ปีก็ว่าเนาะ
ตอนนั้นยังบ่ใส่แว่น
3 ปี หั่นมันแดงอยู่ตั้งหลาย อันนี้มันเกลี้ยงแล้ว แต่ว่าเราก็เริ่มแดงขึ้นมา เริ่มตาเป็นอย่างก็เขียวนะ
อยู่ไหน
เขียว ตา เออ ตาแบบนั้นน่ะ เออ
มันบ่เขียวหรอ มันเป็นฮอยที่เคยเป็นแผลเก่า อันนี้ทา อันนี้ก็บ่หาย มันเคยเป็นแผล
เราก็เบิ่งหามา
เพราะว่าเคยเป็นแผลไง มันก็หลายคนว่ากาบ่แม่น
เอามามันกาพอมันมีกินมือยากขึ้นเนาะ คือเลยก็บ่อยบ่อย
หมดพ่อหมดโซ่ก็ยามเพิ่นป่วยตอนนั้นก็หนักอะเนาะ ก็แล้วแต่ดวงคนเฮาบ่ถึง
ก็บ่ใจกองแบ่ง โอ้ เต็มก็เต็มคอได้ โอ้ ใจดำบ่มันไงยังไปโกนกันกัน อีบาทหนึ่งสองบาทมันเข้าไม่หายาว แต่ว่าแหวนใส่หมวกน้อยๆ มันก็ใส่สมกันคู่น้อยเหมือน
น้อยๆ น่ะงามอะเนาะ ลูกออล่าพูด
ถึงว่าฉันไปเรื่องนะ
เข้าใจกันแบบค่อยมาเข้าใจ มันงามจ้า
บ่คือพ่อปู่มันหรอก
โอ้ ก็คือประตูถ้าแม่ค่อยว่ามันคือหยัง บ่เว้าเรื่องอื่น
<laughs> ออกนอกเรื่องแล้วเด้อสองยาย <laughs> อีเว้าเรื่องสาวบ้านแล้วเด้อ เออ ไปอะไรก็ละเมอเรื่องผู้บ่าวแล้วเด้อทีเนี้ย <laughs> ผู้บ่าวตู้ทองอะ
เข้ามา ว่าต่อเลย
<laughs>
เอาเข้ามา
เดี๋ยวผู้บ่าวไปแอบเบิ่งเฮ็ดจั่งใด
เข้ามาก็มาสวัสดี
ผู้สองเป็นชื่อ
อ่ะ ว่ะ
พ่อโป่งเลยเนาะ
พ่อโป่ง พ่อโป่งจูสาว ต้อง
แม่พระวางคือเว้าก็บ่เป็นหยังวะ แม่พระวางสะเดา เออ คือบ่เอาปูมาหาแม่เด้อ มาเจอกันเข้ากันข้าง เจอทักกันหยังกัน อันหยังบ่เข้ามาหาเนี่ยมันก็บ่รู้เขาแล้วเนาะ แต่มาเจอกันข้างก็เจอทักได้ท้าย เป็นหยังกัน ไปเอิ้นใหม่ ไปเอิ้นใหม่
โอ้ย ออกจอ
โอ้ย
ออกหน้าจอได้ ปล่อยไปแห่งซีได้ฮะ
เฒ่าก็คนเฒ่าเนาะ
ตี 4 16 นาที ระเบิดลงแล้วพี่น้องคะ คลิปนี้ฝากไว้กันเด้อ เดี๋ยวผู้น้องอีตามมา
ธรรมชาติลูก ไม่ต้องไป
อะไร บ๊ายบาย เอาสิปล่อยวิดีโอ เอาบ๊ายบายก่อน น้ำมากย้อยแล้ว
บ๊ายบาย